ก็กระจกตัวนี้เป็น ผลิตภัณฑ์ใหม่ของทางบริษัท Windows Plus นะครับ ก็ลักษณะกระจกก็คือเราจะใช้กระจกสองแผ่นมาประกบกัน เป็นกระจก เคลียร์ใสเคลียร์ธรรมดามาประกบกันแล้วตรงกลางเป็นฟิล์มกรองแสง ซึ่งนวัตนวัตกรรมตัวนี้เนี่ยยังไม่มีบริษัทไหนที่ทำโดยใช้ฟิล์มกรองแสงมาประยุกต์กับกระจกคือการความร้อนนี่คือหมายว่าความร้อนเข้ามาในอาคารเนี่ย
อืม
เวลาพวกกระจกทั่วๆไปเนี่ยเวลามันเข้ามาเนี่ยมันจะเข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าไอ้กระจกตัวนี้เนี่ยมันจะมีฟิล์มตรงกลางอยู่เป็นฟิล์มกรองแสง
อืมอืม อือฮึ
ฟิล์มจะเข้ามาได้แค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันเป็นฟิล์มกรองแสงกันความร้อนเหมือนกับกระจกรถยนต์นะครับเวลาเราติดฟิล์มปุ๊บ
อ๋อ อืมอืม
มันก็จะกันความร้อนออกไป
อืมอืมอืม
ครับผมนี่คือลักษณะการทำงาน
อืมอืม
แล้วตัวนี้เนี่ยก็คือตรงกลางเนี่ย ฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์ม ที่ใช้กับพวกอาคารสูง ราคาตัวนี้ถ้าเทียบกับพวกกระจก low E กระจก insulate เนี่ยราคาจะค่อนข้างถูกกว่า insulate กับ low E เนี่ยตารางมันตกประมาณ สี่พัน ห้าพัน ตัวนี้อยู่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พัน
อืม
แล้วแต่ขนาดของกระจกเราก็เลือกได้ไซส์ก็เมตรแปดสิบยาวสี่เมตร
เป็นยังไง
low E ก็เป็นกระจกคล้ายๆกับตัวกระจกลามิเนตนะครับข้างในมันจะเป็นแบบมีการอัดอากาศก๊าซเฉื่อยเข้าไปแล้วจะมีการเคลือบสารกันความร้อนด้านใน
อืม
พวกนี้เนี่ยอายุการใช้งานเนี่ยค่อนข้างต่ำเพราะว่าต่ำประมาณเขารับประกันอยู่มากประมาณสามปีถึงห้าปี
ต่ำ อืม
สารที่เคลือบอยู่ในตัวกระจกเนี่ยก็จะค่อยๆสลายไปตาม ตามสภาวะแวดล้อมที่ในการใช้งานแต่ว่าข้อดีของเขานี่คือเขาใช้อาคารสูงได้
อืม อืม อืม
นะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อได้เปรียบของเขาแต่ว่าราคาค่อนข้างสูง
อืม
ที่เราทำกระจกตัวนี้ออกมาก็คือเอามาเพื่อเปรียบเทียบในเรื่องของราคาแล้วก็การการใช้งานของกระจกตัวนี้ก็สามารถใช้งานอาคารสูงได้
อืม
นะครับก็เลือกแต่ความหนาว่าเราจะในความหนาเท่าไหร่ แล้วเราก็ทำรับพวกติดตั้งทั่วไปด้วย
อืม
ตัวนี้
อืมแล้วตัวตัว Insulate อะค่ะ
ก็จะคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
ลักษณะการทำงานคือจะมีการเคลือบสารกันความร้อน
อืม
มีใช้ก๊าซเฉื่อยอยู่ในตัวกระจกเพื่อป้องกันความร้อนไม่ให้เข้ามาในอาคารแต่ว่าอายุการใช้งานจะค่อนข้างสั้นกว่าตัวกระจกที่เราทำขึ้นมา
อ๋อข้อเสียคืออายุการใช้งานเขาสั้นแล้วตัวนี้การอายุการใช้งานเท่าไหร่
ครับแต่ เรารับกันให้สิบห้าปี
อ่าตัวฟิล์มใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมทั้งฟิล์มทั้งกระจกเรารับกันอยู่ที่สิบห้าปี
อืม
ครับตัวนี้ก็เหมาะใช้พวกงานออฟฟิศงานบ้านงานคอนโดงานโรงแรม
อืม
งานทั่วไปใช้ได้เหมือนกับกระจก low E ทุกประเภท
อืมค่ะ
ตัวนี้อยู่ประมาณ สี่พัน
สี่พัน
ก็คือตารางฟุตละประมาณสี่ร้อยบาท
ตามฟุตละสี่ร้อยบาท
ครับ
อันนี้ผลิตบ้านเราปะคะหรือว่า
ผลิตที่ประเทศเราบ้านเราครับทำในไทย ฟิล์มก็ใช้เรานำเข้ามาจากทางเกาหลีอเมริกาสองสองสองที่ ครับ